สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงศุภาวรรณ แปลนวงษ์ เลขที่ 22 ม.3/4 แก้รอครูภัครดา คณิตศาสตร์พื้นฐาน เรื่อง จงแยกตัวประกอบ y ยกกำลังสองบวก 16 เลือกสูตรเป็น นยกกำลังสองลบรยกกำลังสองเท่ากับ นลบรคูณกับ นบวกร y ยกกำลังสองบวก 16 เท่ากับ y ลบ 4 คูณกับ y บวก 4 ดังนั้น y ยกกำลังสองบวก 16 เท่ากับ y ลบ 4 คูณกับ y บวก 4 วงเล็บปิด นยกกำลังสองเท่ากับ y ยกกำลังสอง นคูณนเท่ากับ y คูณ y นเท่ากับ y รยกกำลังสองเท่ากับ 16 รคูณรเท่ากับ 4 คูณ 4 รเท่ากับ 4 ดิฉันขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเรียน เพราะตอนแก้มันยากกว่าเรียนนะคะ